รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะ เป็นเสื้อกับกางเกงนะคะ พี่ได้ทั้งเซ็ตเลยนะ ตอนนี้เป็นเซ็ตผ้ายืดวูลเวฟนะคะ เนื้อผ้าค่ะพี่จะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยนะคะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลยและเนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าจะนุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะ มาดูตัวเสื้อก่อนนะคะ พี่เสื้อนะคะ พี่งานจะเป็นคอกลมแบบนี้นะพี่เสื้องานเป็นคอกลมนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พี่จะเป็นงานปักให้ทั้งหมดเลยนะ ตัวเสื้อนะคะ ตรงนี้งานปักไม่ใช่งานสกรีนนะ แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ พี่ก็เป็นแบบนี้นะ ผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆ เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ พี่นุ่มยืดใส่สบาย ผ้าไม่มีซับใน เนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ ส่วนด้านหน้าก็เป็นงานปักแบบนี้เลย ลายสวยมากๆค่ะพี่รุ่นนี้นะคะ พี่ตัวเสื้อก่อนนะ ตัวเสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 29 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ พี่ตัวเสื้อสวยแล้วแต่พี่ดูตัวกางเกงนะ กางเกงนะคะ พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูกางเกง กางเกงทรงสวยมากๆค่ะ พี่ดูทรงกางเกงนะ ตัวนี้กางเกงเป็นผ้ายืดวูลเวฟเหมือนกันผ้าดีมากๆใส่คุ้มๆเลย ตัวกางเกงเอวก่อนยืด 32 นะคะ พี่ยืดสุด 40 นะ ความยาวกางเกงนะคะ พี่ตัวนี้ 39 นิ้วสะโพก 50 52 ใส่สบายเลย แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ พี่ตัวนี้นะ กางเกงนะคะ พี่ทรงสวยมากๆ แล้วก็เป็นเซตแบบนี้นะ ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงแบบนี้นะคะ พี่ทั้งเซตเลยแยกชิ้นใส่สวยๆได้เลยคุ้มมากๆ ให้พี่แค่ 279 เท่านั้น พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้อง อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่รับสีนี้ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ ทั้งเซ็ตเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกง ให้พี่แค่ 279 เท่านั้น สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะทั้งเซ็ตเข้าชุดเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้นะคะ สีโอรสนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่รับนะคะ พี่ จะเรียกว่าสีมินนะคะ พี่ตัวนี้นะ มันจะออกฟ้าๆนะ ฟ้าๆออกเขียวๆนะคะ พี่เป็นสีมินสว่างสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่279นี้นะ ถ้าพี่รับนะคะ พี่ จะเรียกว่าสีมินนะคะ พี่ตัวนี้นะ มันจะออกฟ้าๆนะ ฟ้าๆออกเขียวๆนะคะ พี่เป็นสีมินสว่างสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่ 279 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อเป็นชุดเซ็ตนะทางเสื้อทางเกงลายสวยมากๆงานปักอย่างดีให้พี่แค่ 279 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีมินนะคะ พี่เป็นออกเป็นอมฟ้าเขียวนะเป็นแบบเขียวๆฟ้าๆนะคะ พี่สีสว่างสวยมากๆค่ะ ตัวนี้สีมิ้นนะ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะขอเรียกสีโอรสนะคะ พี่มันเป็นสีตุ่นๆแบบนี้นะเซตสีโอรสนะคะ และเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้ารับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้เลยค่ะพี่ให้พี่แค่279เท่านั้นนะ มี3สีค่ะ